君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน คือแบบมีเรื่องจะมาบอก คือผ่านมาแล้วห้านาที เพิ่งรู้ว่าเพิ่งเพิ่งกดอัดเกมนะ อืม เพิ่งรู้ว่าแบบลืมลืมกดอัดอะเออแบบโคตรเฟล
How tempting.
แต่ว่าก็ดีที่แบบ ตอนนี้มันไม่ใช่ช่วงช่วงสำคัญอะไรเนาะ
Some real fun.
ก็เลยแบบ เออ ไม่เป็นไร ปล่อยปล่อยมันไป เพราะเราเจอ carry กลาง มาไหม เดินมาไหม เดินมาไหม มองไม่เห็นเลยอะ
Tell me a secret.
อืม
Enemy slain.
นี่อาคาริโอ้ ไม่เอาจ้า โอ้ my god
They're mine now.
The Rift Herald has spawned.
อุ้ย
You have been slain.
ตายเลยเหรอ มันโหดไปไหนวะ ตัวอะไรวะเนี่ย
Enemy slain.
เออ เอเวอรีนแก้แค้นให้ ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ก็แค่อยากมา cast
Don't hold back.
เปลี่ยนจาก
Ally slain.
เกม อาร์ วี เป็นเกมนี้บ้าง
Double kill. Rampage.
ก็อาจจะเล่นกากๆหน่อยก็ ขออภัยด้วยนะคะ
Top turret is under attack.
ไม่ค่อยได้ เออ ไม่ค่อยเก่งเกมนี้สักเท่าไหร่
Let's have some real fun.
มาเอเวอรีน โอ้ยโทษที
How tempting.
ตัวอะไรนะ ไอ้ตะเกียมันชื่ออะไร เอ่อ ดาเรียส ดาเรียสเหรอ คือแบบเป็นตัวที่น่าเกลียดมากเมื่อกี้
Tell me a secret.
สวัสดีจ้า
They're mine now.
เป็น carry เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวกลับกลางดีกว่า กลางแตกไหม โอ้เจอทิ้งมันอยู่กลางด้วยอ่ะ อุ้ยมีสิทธิ์นะเนี่ย เฮ้ยแต่มันไม่ตีนะ
Indulgent.
แต่จริงกันไม่ตีนะ จริงกันปล่อยนะ
Let's have some real fun.
น่าจะ อ๋อ ไปตี ตีนั่นกันอยู่ แล้วทำอะไรวะเอเวอรีน โอ้ลิทาโร่อย่างนั้นเหรอ
How
สวัสดีจ้า อุ้ย
Enemy slain.
คุณพี่ คุณพี่เอามัน เอามัน
Shut down.
Playtime's over.
โอ้ย มานี่ก่อนยาสึโอะ
Retreat. Bottom turret is under attack.
อือหือน้องยาสึโอะ โอ้ยตาย ยาสึโอะ มาเร็ว please
It's too late for mercy.
ตายสิ ไม่ตายอีก ไม่ตายอีกมั้งน่ะ รอดอีกมั้งน่ะ รอด
How tempting.
รอดจริงๆ โอ้ตาย โอ้ ตายไปสองแล้วนี่ไงโอ้อนาถจิตเหลือเกิน
Attack the dragon. On my way.
เอ่อ เอ่อ ป้อมบน
Danger.
Tell me.
ไม่มีใครจะไปดูเลยเหรอ
Top turret is under attack.
ฆ่าไม่ได้ สักตัวเลยอะตอนนี้
Your team has slain the dragon.
ไม่เอา ไอ้ดาเลียส ไอ้ผี F F F อืม ไม่ตาย
Intelligent.
Retreat.
ไม่เข้าเลย คิวไม่เข้าเลย อืม ต้องแบบรอเลทอะ ถ้าเล่น เออ ชื่ออะไรนะ
Let's have some real fun.
ลืมชื่อตัวละครตัวเอง ให้ ตายสิ
Don't hold back.
On my way.
เฮ้ย อ้าว ใครวะเนี่ย อ๋อ มันมายืนบัง แหม อ่ะ ชื่ออะไรนะ อาริ อันนั้นเป็น skin หรือ เปล่า
Bottom turret is under attack.
How tempting.
นี่ นี่เป็น skin หรือเปล่าตัวเนี้ย ผู้หญิง
Baron Nashor has spawned.
กด sprint กดวิ่งมาเลยก็ได้ เพื่อให้ได้รับมือทันกับ
Retreat from the enemy champion.
อันนี้เราก็ต้อง ยอมนะ
Top turret is on my way.
Intelligent.
อือหือ เสียดายอย่างเงี้ย
Ally slain.
เวลาเดินแล้วหางไม่แฉะ
Time's over.
อุ้ย เฮ้ย เอาเรื่องนะน่า support อะ
Tell me a secret.
Killing spree.
เอาป้อมครับ เอาป้อมก่อนแล้วกัน
Executed.
เอาป้อมเลย เอาป้อม
Enemy turret destroyed.
ขอสักคิวแล้วกันนะ
Slain an enemy.
Anyone will stand in my way. You don't hold back.
โอ้ เดี๋ยวตายกันหมดครับ <gasps> เดี๋ยวสิ มันจะตายแล้วนี่ โอ้โหโดน
Unstoppable.
last shot อืม แหละ แล้วก็ตี ป้อม
Playtime's over.
ต่อไปนะ เฮ้ย เดี๋ยวฮะ มันมี buff ฟ้าใช่ไหมตรงเนี้ย
Danger.
เออ มาดูหน่อยสิ ฮัลโหล ว้าย อาคาลิ เสือดุ้งเลย มันมางมอะไรอยู่ตรงนี้วะ เออ
Don't hold back.
ไม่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  สองตัวนะจ๊ะ เราจะไม่
Let's have some real fun.
เราจะไม่ เสี่ยงนะเราจะไม่เสี่ยง โอ้ยตายสิ เมื่อกี้มันสองตัวเลยนะ มันเห็นคนหลง
Tell me a secret.
สวัสดีจ้า นี่สามารถชุดเดียวแครี่ได้เลยนะ
Ally slain. Rampage. You have slain an enemy.
ไม่ เราจะไม่สู้กับอาคาริอ่ะ มัน ตัวมันวิบวับ
Ally
How
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
slain.
tempting.
อุ้ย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 แน่
Enemy double kill.
แน่
Ally slain.
ไม่โดนละสิ
Shut down.
เอ๊ะ ไปกันหมดเลยเหรอ
They're mine now.
อืม งำงำงำ ถอยนะ ถอยนะ ถอยนะถอยนะ
Danger.
กำลังไปนะ เฮ้ยอย่าฆ่าเพื่อนฉัน
Enemy killing spree.
อู้มันอยู่กันหลายคน
Shut down.
อืม ว่าแล้วทำไมเพื่อนตายกัน
Bottom turret is under attack.
It's too late for mercy.
Bottom turret is under attack.
ต้องปล่อยร่างแตกแล้วอะ
Don't hold back.
Turret lost.
อืมจะตายแล้วไม่มีอันติเออ อ่าทำอะไรวะยาสุโอะ ไม่ทำอะไรครับ
Let's have some real fun.
อืมอาคาริไปไหนแล้วอะ
Top turret is under attack. The dragon has spawned. Turret lost. On my way.
อาคาริไปไหนแล้วนะ กลัวมันจะเอ๋อะอาคาริอะ
Enemy slain.
อืมกลับบ้านก่อน
Double kill.
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเอามังกรอยู่ตรงนั้นน่ะ
Ally slain. Enemy slain.
ไม่ได้จะเข้าไปรัดก็ไม่ได้
Attack this champion.
I know what they desire.
On my way. Turret destroyed.
ฮัลโหลฉันอยู่ตรงนี้นะพี่ชาย เฮ้ยเดี๋ยวคุณยันตีปะเนี่ย
Let's have some real fun.
เออมีซับอยู่ไม่เป็นไรตาย
Enemy slain.
ไม่เป็นไรให้คนอื่นเขา
Shut down.
คิวไปแล้วกัน คือแบบเราเป็นตัวทำ damage ก็พอละแต่ว่าไปดูกลางให้อีฉันหน่อยค่ะ
Don't hold back.
เอเวอรีน
Root.
เจ เอฟ
Your team has slain the dragon.
เจอีฟ สวยหน่อยนะ ได้ มังกร ด้วยนะ
Stand in my way.
แถมไม่ต้องตีด้วย
Middle turret is under attack.
แต่ว่าให้ฝั่งนั้นตีให้ ไม่มี buff อีกแล้วเหรอ
Indulge me.
Killing spree.
อีกแล้ว อีกแล้ว หืม
Middle turret is under attack.
อุ๊ยจริง อุ้ยไม่ได้ปะเนี่ย ไม่ได้ปะเนี่ย ตาย เฮ้ย ไม่ตายว่ะ
So sneaky.
You are on a killing spree.
ไม่เราจะไม่ให้เธอรอดหรอกนะ อาคาริเข้าหลัง ไม่จะบอกว่า อืม เฮ้ย สองวิเลยเหรอ
Unstoppable.
เออ ของสองวินี่ว่ะ อือหือ เมื่อกี้เห็นจริงไหม จริงคือแบบเลือดหายไปเลยอะ
It's too late for me.
เฮ้ยระวังตาย
Ally slain.
อืม
Now, sneaky.
Ally slain.
ไม่มีอันติอะ ทำไงดีวะ เอฟ
Dominating.
โอเค เอฟรอด
Enemy slain.
เดี๋ยวก็โดนยาสุโอะเก็บ เอ๊ะไอเอ้ย ไอตัวลูกมันระบัง ให้อ่ะ
Have some real fun.
น้องหมี อืม ไม่เคยเล่นตัวนั้นเลยนะ
Indulge me.
นานะ หรืออะไรสักอย่าง ชื่ออะไรนะ
Enemy turret destroyed.
เอ่อ ฉันเจอวาร์ปค่ะ อืม ใช่ เออ มีบัฟฟ้าแล้ว ให้ตายสิ มัน มามันมา
No one will stand in my way.
มัน มามันมา
Don't hold back.
มันมา ลากออกแล้วกัน ลากออก ลากออก อยากได้อ่ะ อยากได้อ่ะ เอ้ย เฮ้ย มันถึกอ่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่สู้ โอ้ยไม่มี flicker ไอ้ตายสิเออตาย
Slain.
ไม่มี flicker โอ้โหลืมดูให้ตาย
Shut down. Godlike. Double kill. Legendary. Triple kill.
เอเวอรีนสวยมาก
Legendary. Ally slain.
เอเวอรีนทำสวยดี ทำสวยมากเลย
How tempting.
วาร์ปนะ
Enemy slain.
เออเกียดเดินเราต้องวาร์ป ทำไมเรายังไม่วาร์ป
Some real fun.
นั่นแหละ รอคีบสักครู่นะพี่อาซึโอะ
Don't hold back.
เฮ้ยฟิงด้วยนะ อะไรวะ อ๋อ
Legendary.
เอเวอรีนเราเกิดมากเลยตอนเนี้ย คือแบบโคตรดีเล่นโคตรดี จบได้ละมั้ง
Enemy turret destroyed.
ถ้ามันช่วยกันตีป้อมกลางอ่ะ จบได้ แล้วแหละ
The Elder Dragon has spawned.
มาเร็ว มามา
Enemy turret destroyed.
มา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 ไปจบเลยจบเลยจบได้
How tempting.
จบได้มาเร็ว carry มาตีแล้วมาตีแล้ว เออ จบได้ว่ะ โอ้ my god อืม ดี ดีจัดๆเลย
Victory!
เออ ก็ยกตานี้ให้เอเวอรีนแบกนะจ๊ะ เอเวอรีนอย่างแบกเลย อ่ะ กดไลค์ให้เพื่อน กดไลค์ให้เพื่อน ไลค์ให้เพื่อนนะจ๊ะ โอเค ก็ <laughs> เออ คลิปมันอาจจะสั้นๆหน่อยก็ อืม อย่าโทษกันเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ สำหรับเกม LOL วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปแค่เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ